กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่องหาเรื่องเล่ามาแล้ว ผีโพง เป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผู้ที่เป็นผีโพงเกิดจากการเล่นไสยศาสตร์ แล้วควบคุมวิชาในตัวเองไม่ได้ หรือปลูกว่านชนิดหนึ่ง เรียกว่า ว่าน ผีโพง ซึ่งมีสีขาว รสฉุนร้อน เมื่อแก่ธาตุประหลอดลงดิน ทำให้เกิดแสงสว่างแบบ แมงคาเรือง ผู้ที่เป็นผีโพง ในเวลากลางวัน จะเป็นเหมือนคนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ตกกลางคืน จะกลายร่างเป็นผีโพง มีจุดเด่นคือมีแสงสว่างหรือดวงไฟที่รูจมูกออกหากิน ได้แก่ ของสกปรกของคาวเช่นกบเขียดหรือรกเด็กเกินไป เช่นเดียวกับผีกระสือผีกระหังหรือผีปอบ โดยปกติแล้วผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์ แต่ถ้าหากคุกคาม จะจู่โจมทำร้ายได้เช่นกัน หาก มีผู้ใด ไปทำอะไรให้ผีโพง ไม่พอใจ ผีโพงจะ ใช้ก้านกล้วย ที่ตัดออกหมดหรือคานคาบของแม่ไม้พุ่งข้ามหลังคาบ้านผู้นั้น ซึ่งครอบครัวของผู้นั้น จะโดนขว้าง จะพบกับ ภัยพิบัติต่างๆนานา ผีโพง จะตายได้ เมื่อมีผู้ไปพบปะผีโพงเข้าอย่างจัง และทักว่าผีโพงแท้จริงแล้วคือใคร หากผ่านพ้นมาได้1 วันแล้ว ผู้ที่เป็นผีโพง จะตาย ผีโพงสามารถถ่ายทอด ให้แก่กันได้ ด้วยพ่นน้ำลายใส่หน้า หรือมีใครไปกินน้ำลายของผีโพงเข้า ที่ตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่ห่างจากตัวอำเภอโชคชัยประมาณ5 กิโลเมตร สภาพส่วนใหญ่ เป็นไร่มันสำปะหลัง และนาข้าว เหตุที่ได้ชื่อนี้เนื่องจากคำร่ำลือที่มาแต่อดีตนับร้อยกว่าปีแห่งนี้ ในอดีตมีสภาพเป็นหนองน้ำพื้นที่100ไร่ ติดกับทางเกวียนในเวลาค่ำคืน มีผีโพงและผีโป่ง ออกมาจับกบเขียดกิน เป็นอาหารบ่อยๆ จนไม่มีผู้ใดกล้าผ่านในเวลากลางคืน แต่ปัจจุบันนี้หมู่บ้านแห่งนี้ ยังได้มีการยกย่อง ฐานะ เป็นหมู่บ้านอย่างทางการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลและเจ้าของเครดิตภาพทุกภาพนะครับ ขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมฟังแล้วชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหาเรื่องเล่าไว้นะครับ ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องเล่าอะไรมาให้ท่านฟัง โปรดติดตามต่อไป